9 โมงครึ่งของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2562 เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีพระสงฆ์แปลกหน้ากำลังเดินบิณฑบาตอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลนางั่ว อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ มีบุคลิกลักษณะอาการท่าทางพิรุธไม่เหมือนกับพระสงฆ์ไทยทั่วไป คือมีพฤติการการขอรับเงิน แต่ไม่ขอรับอาหารจากประชาชนคนไทยที่มีจิตศรัทธา เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จึงเดินทางไปยังสถานที่ที่ได้รับแจ้ง เมื่อเดินทางไปถึงบ้านนางสาวยุพินทองศรีกำนันตำบลนางั่วได้ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีลูกบ้านแจ้งว่ามีพระสงฆ์แปลกหน้าจำนวนสองรูปเข้ามาเดินบิณฑบาตในพื้นที่โดยการขอรับเงินบาทไทยจากประชาชนผู้มีจิตศรัทธาแต่ไม่ขอรับอาหารใดๆ กำนันจึงเชิญตัวพระทั้งสองรูปดังกล่าวมายังที่ทำการเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ได้แสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่และตรวจสอบเอกสารประจำตัวพระทั้งสองรูป ซึ่งให้การกับทางเจ้าหน้าที่ว่าพวกตนนั้นเป็นคนต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา เดินทางหลบหนีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติในเขตพื้นที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยไม่มีหนังสือเดินทาง และไม่ผ่านการตรวจจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งหลังจากที่หลบหนีเดินทางเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดสระแก้วแล้ว ได้ขึ้นรถประจำทางมาลงที่จังหวัดนครราชสีมา และเดินขอรับเงินจากประชาชน ซึ่งในระหว่างทางก็จะแวะพักค้างแรมตามวัดไทยเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ การที่บุคคลทั้งสองรายเดินทางหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรไทย โดยไม่มีหนังสือเดินทางและไม่ได้รับการตรวจอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง จึงเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พ.ศ. 2522 เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ จึงแจ้งข้อกล่าวหาว่าเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต เชิญตัวมายังที่ทำการเพื่อนำตัวดำเนินการตามกฎหมายและผลักดันออกนอกราชอาณาจักรต่อไป เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จึงขอเตือนไปยังพี่น้องประชาชนว่าในช่วงระยะเวลาปัจจุบันเป็นช่วงหลังออกพรรษา เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอากาศเริ่มเย็น เป็นฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยว ซึ่งในปีที่ผ่านมามีการพบพระสงฆ์ต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา เดินทางหลบหนีเข้ามาในประเทศไทย และมีพฤติการดังกล่าวในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย หากพบพฤติการดังกล่าว หรือมีเหตุต้องสงสัยเกี่ยวกับคนต่างด้าว สามารถแจ้งได้ที่ตรวจคนเข้าเมืองทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือที่หมายเลข call center สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 1178